วันนี้เราก็มาล้างกอยนะคะ ได้3ครบ3คืน
ไม่เข้าเดี๋ยวเช็ดน้ำก่อน <laughs> เดี๋ยวตรงนี้ไม่ได้เตรียมน้ำเลย
ก็มา
แต่ขั้นตอนแรกก็คือเอาขึ้
อ๋อ ก็ถ่ายก่อนไง ก็ต้องเอาออก
นมาก่อน
อันนี้ล้างเย็นเนาะใช่ไหม อันนี้ล้างรอบเย็นนะคะ รอบเช้าอีกรอบหนึ่ง อันนี้คือซาวขึ้นก่อนนะคะ ซาวขึ้นก่อน <laughs> ซาวขึ้นก่อน
ภาษาบ้านคอยว่าเศร้า
ซาว เอาขึ้นจากน้ำที่แช่ไว้ทั้งวันนะคะวันนี้
เราก็ใส่แก้วน้ำ
สวยจังเลยของตัวเอง ไม่มีที่ดำเลย
ไอ้ตรงดำๆเราล้างแล้วก็ออกไปด้วยจ้า ไหนลูก จ้า
สวยมาก
20ก็20โอ้ย
ย้อนแสง นี่ค่ะ ในภาพดูจะขาวนะคะ แต่ว่า ของจริงเหลือง ไม่มีกลอย เขาเรียกอะไรอะ กลอยขาวๆอะ กลอยข้าวเจ้าปะ เรียกพื้นๆก็บอกกลอยข้าวเจ้ากลอยข้าวเหนียว หรือว่ากลอยไข่เนาะ อันนี้กลอยไข่นะคะ นี่กลอยข้าวเจ้ากับกลอยข้าวเหนียวนะคะ เรามาดูวิธีล้างกัน อันนี้เตรียมเอาออกมา คนถ่ายก็ไม่ได้ช่วยนะคะ จะเอาคลิป เปิดตรงนี้ใช่ไหม เอาคนละอย่าง คนละอัน
อันนี้น้ำฝนนะ
อันนี้น้ำฝน
เก็บสายก่อน
คนทำคลิปให้กำลังใจ เอาใจช่วย
อะไรอย่างนี้เราก็ออกด้วย
ดำๆก็ออก กินไม่ได้ กินได้แต่มันจะแหยะคอนะคะ มันจะแหยะคอ ก็ไม่เป็นไร แต่ว่ามันไม่สวย แค่นั้นเอง ตะกร้า อ๋อ ใช้ตะแกรงเหรอ ใช้ตะกร้ารอง หกไปก็เสียดายนะคะ หามายากมาก
ยาก
มีดำดำ ดำดำ ก็
ถ้าเจอก็อ่อน
อันนี้น้ำที่หนึ่งใช่ไหม
ใช่ หลัก
แล้วก็น้ำที่สองนะคะ ในกระมัง
ไหน น้ำที่หนึ่งสิ
อันนี้น้ำที่หนึ่ง
ใช่น้ำที่สามยังไม่ได้เอามา ใช่ไหม
เทเลย ยกไหวไหม
มันหนัก ถ้าเจอแมงก็
แมงๆแล้วก็เอาออก
หอมแล้วอ่ะ
หอมแล้วน่ากินมาก สวยมากค่ะ
เดี๋ยวเราก็มาทับอีก2 วันมาทับใส่ตะกร้า มันจะเด็ดน้ำ
เอาผมออก
ตอนแรกอะน้ำขาวโบ้เลย
เหรอ
น้ำแรกอะ ไอ้ครั้งแรกที่ล้าง อันนี้มันเริ่มใสแล้วเนี่ยครั้งที่สองเอง
นี่ก็เป็น10-20 โลแล้วมั้งใช่ไหม จะพอ100 โลไหมเขามาซื้อน่ะ
โอ้ย
<laughs> เสียดายอ่ะ
มันจะพอ100 โล
จะขายก็เสียดายนะคะ เอาไว้กินหายากมาก
คราวที่แล้วได้ขาย2 โลนอกนั้นก็ทำแจกกัน
แจก
แจกพี่แจกน้องกิน
แต่งวดนี้เพื่อนบอกว่าขายนะคะ ถ้าใคร อยากซื้อ บริเวณใกล้เคียงก็มาซื้อได้นะคะ ร้านค้าเกาะกระทิง ร้านคุณหนึ่ง มันมีหนีบสตังอยู่ในนั้นอะของ
ได้ค่าเกลือคราวที่แล้วได้ค่าเกลืออยู่
ราคาเกลืออยู่เนาะ นี่ก็อี
ค่าแรงไม่ได้เอาเลย
กถังหนึ่งนะคะ ไม่ได้เอาค่าแรงเนาะ หอมอ่ะ ไม่เหม็น
เดี๋ยวล้างไปล้างไปน้ำจะใสกิ๊กเลย ไม่ไหวมันลึก ที่โกย
หาอะไรโกย ก็ ตะกร้าเล็กๆ
อืม กันแบบนี้ ช่วงนี้ฝนตกอีก ตอนน้ำฝน
ไม่เปลืองน้ำดี ใช้น้ำไม่ใช่น้อยๆนะคะ ใครที่คิดว่าของแพงไม่ใช่นะคะนี่สมราคาเลยนะคะสวยมาก เบิ้งในหันเบิ้งในหัน กล้องข่อยอันกล้องข่อยถือก็ซื้อกล้องข่อยแพงใส่กิ๊กกว่านี้ <laughs> อันนี้เนี่ยไม่ โลละ70-80เนี่ยไม่แพงเลยนะคะเพราะว่าทำยาก
เลยทำแล้วติ ลองให้ลอง
ทำยากแล้วหายากแล้วแบบ สวยๆอย่างเงี้ยหายากเลยนะคะเพราะว่ามีแต่กอย
ลองทำสะอาด
ไข่ สาวๆสวยๆทั้งนั้นนะคะที่ไปหามมา
สาวอบตไปช่วยขุด
สาวอบตเนี่ยฝีมือสาวอบตหามมานะคะเนี่ย คุณหนึ่งกับคุณจอยคุณอ๋อนะคะเป็นคนขุด เราละหั่นแผ่น แรกๆเราก็หั่นแผ่นใหญ่ไม่ไหวก็ใช้ทีนี้ใช้มือกดเอา
มันบางบางเสมอกันไหมล่ะ
ไม่ค่อยเสมอ
ล้างคืนที่สี่ค่อยเอาขึ้น
ทีนี้ถ้าเราคิดว่าเราทำไม่เสร็จเราไม่ต้องปอกก็ได้เนาะเอามาปอกเช้าก็ได้เนาะ เพราะหามาหา
ได้ได้
ถ้าเราไปแต่เช้าเนี่ยมันน่าจะทันแต่
ก็นั่นแหละให้
ถ้าเราไปบ่ายอ่ะ
แต่เช้า
ไม่ทัน
ถ้ามีคนช่วยถ้ามีคนช่วยก็ทำให้เสร็จ
ไม่มีคน ถ้าไม่เสร็จก็ไม่ต้องปอกเนาะ
ถ้าพอนเป็นแผลแล้วมันจะเหลือง
ผิวจะไม่สวย ได้หมดแล้วนะคะ นี่ไม่ได้ธรรมดานะคะ2 เข่งเลย
เอาไปแยกล้าง ดีจอย ตัวนึง
3 เข่งเลย
ก็จะแล้ว
วิธีทำกอยนะคะ
ไม่ยกลำบากอะ
ใครสนใจวิธีทำกอยนะคะ ไปทำขายได้นะคะ ถ้าขยันไปขุด
มีเสียงกระช้างด้วยนะเนี่ย
<laughs> รอยช้างเต็มเลย
ไม่ตรงนั้นน่ะช้างเขาไล่ช้างมันเคยอยู่เลยนะ ตอนต้นปีอะช้างเขาไล่ออกจากตรงนั้นอะ
แต่ตอนนี้น่าจะนอนอยู่ที่ สวนป่าของตะเกา
มันมีรอยอยู่นะ
ช้างหมู่10
มีรอยเขาฝังไว้อยู่
รอยฝากไว้อยู่ฮะ
ดูไปก็เสียวไปอ่ะ
เอ๊ะเหรอ งวกหน้างวกหลังไม่กล้าเข้าลึก <laughs> มันลึกไหมน่ะตัวเอง ไอ้ป่านั้นน่ะ
มันก็ไม่ลึกเท่าไหร่เนื้อที่ประมาณ20ไร่ประมาณนี้
เอาเหรอที่ตั้ง20ไร่แล้วกอยเต็มอยู่นั่นนะ
มีอยู่ส่วนมากก็มีอยู่เกาะนั่นแหละ
อ๋อเหรอ
เข้าไปข้างในก็ไม่มี มันจะเป็นหย่อมๆ
เราก็ปลูกไว้หลังบ้านจุ่มๆกันไว้ ตรงไอ้ ตรงกอสมุนไพรตะ เหมือน
อุ้ยน้ำร้อนเดี๋ยวให้เอามาใส่สายมาใส่กระมังเลย
ได้ยินข่าวว่าไม่มีใครช่วยเลยดิ
เฮ้อ แม่จาก็ว่าเจ็บอันหลังอุ้มบักน้อยว่าบักน้อยไม่สบาย เพิ่นพากันเจ้หลานอยู่
ด่านเนตผู้เดียวบาท
เอ็ดผู้เดียวคนนี้ เอ็ดผู้เดียวก็แล้วอยู่แต่ว่า
ช้าหน่อย
ช้าหน่อย2 วัน
ต้องทำแค่ พอกินพอ
หู หูวิธีแล้วสมมติว่า เอาเอ็ดบ่ทันเฮาก็บ่ต้องปอก สองเข่ง
จะเอาวันละ10 โลบอก
<laughs> เดี๋ยวมาดูคลิปต่อไปนะคะขอลงคลิปนี้ก่อน